อยากให้เด็กเรียนวิทยาศาสตร์พอพูดถึงวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเด็กมองว่าโอ้โหมันยากไม่อยากเรียนไม่อยากเข้าเลยถึงวิชาวิทยาศาสตร์แล้วเบื่อ เราจะทำยังไงก็เลยคิดกันว่า อืมเอาเอาดาราศาสตร์นี่แหละมาเป็นจุดประกายฝันเพราะว่าถ้าจะทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเด็กน่าอยากจะเรียนวิทยาศาสตร์นะครับเราเลยมีแนวความคิดที่ว่าเออเราจะอบรมครูด้วยกันดีไหมคือสร้างสร้างกลุ่มครูเครือข่ายที่สอนดาราศาสตร์อยู่แล้วเนี่ย นะครับก็คือเราจะหาวิธีการในการพัฒนาครูก่อนเพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้นะครับไปถ่ายทอดให้เด็กพอเราพัฒนาครูแล้วเนี่ยเราน่าจะพัฒนาสื่อพัฒนาเทคนิคกระบวนการเพื่อที่จะให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราเนี่ยเออดูน่าตื่นตาตื่นใจเราต้องจัดค่าย ค่ายตรงนี้คือค่ายดาราศาสตร์ต้องให้เด็กได้สัมผัสกับของจริงโรงเรียนของเรามันมันมีจุดแข็งอยู่ในโรงเรียนมัธยมนะครับโรงเรียนท่าหลวงวิทยาคมจะเป็นพี่เลี้ยงใหญ่อยู่นะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายผู้บริหารอยู่แล้วถ้าเราสร้างครูเครือข่ายสอนวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเราก็ได้อีกหนึ่งเครือข่ายคือเครือข่ายครูสอนวิทยาศาสตร์จุดแข็งต่อมาคือเราจะได้รับการ support จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เราจะทำลักษณะของความร่วมมือร่วมกันคือ แต่ละปีนะครับเราจะจัดค่ายดาราศาสตร์ร่วมกัน นะครับก็คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างครูระหว่างนักเรียนในการทำกิจกรรมร่วมกันว่าเออเราจะทำลักษณะนี้ต่อไปไหมอาจจะท่าหลวงเป็นเจ้าภาพไหมปีนี้ปีต่อไปโรงเรียนอื่นเป็นเจ้าภาพไหมคือหมุนเวียนในการจัดค่ายเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนบรรยากาศ
เราต้องการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นพิธี วิธีเรื่องราวและแผนภาพ แล้วก็เป็นวิธีการที่ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะการคิด แล้วก็ เพื่อสร้างเกณฑ์ ในระดับของการคิดของเด็กว่าเราเด็กแต่ละคนน่ะเขาจะคิดอยู่ในระดับไหน ซึ่งที่เราจะต้องคือสร้างเกณฑ์ขึ้นมา สร้างเกณฑ์ขึ้นมาให้เขาคิดดูว่าเขาจะอยู่ในสเต็ปไหน แล้วก็เพื่อให้ครู ได้นำนวัตกรรมตัวเนี้ยไปสามารถใช้กับชั้นเรียน โดยชั้นเรียนอื่นๆก็ได้ กลุ่มเครือข่ายเราพอดีเราทำงานด้วยกันมาตลอดนะคะ แต่เราไม่ไม่ได้มีโอกาสมาแสดงเป็นทีมลักษณะนี้แต่ว่าในเบื้องหลังเนี่ยเราอยู่กันมาเป็นทีมตลอด แล้วก็เป็นเครือข่ายของกันและกันสำหรับนวัตกรรมตัวนี้ที่มันเด่นกว่าอย่างอื่นก็คือเขาสามารถที่จะ นำประสบการณ์ตัวเองผ่านเรื่องราว ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนี่เรา ให้เด็กเรียนจากสูตร นิยาม ทฤษฎี แต่วิธีการเรื่องราวแผนภาพ เราจะไม่เอาสูตรทฤษฎีให้เขาเรียนก่อน แต่เราจะให้เขาเรียนจากเรื่องราวที่เราสร้าง เราจะต้องใส่แกนของคณิตศาสตร์ในเรื่องที่เราจะสอน แล้วเด็กแต่ละคนที่เขาได้จากแนวคิดตัวเอง โดยที่ไม่เป็น อันหนึ่งเดียวเหมือนที่เราสอนทั่วๆไป ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะไม่ได้หลักที่เป็นสากลในครั้งแรกเลยทีเดียว แต่เราสามารถที่จะ เอามาเทียบเคียงให้เขาเห็นว่าตัวนี้คือสิ่งที่เราคิด อันนี้คือสิ่งที่เป็นสากล มันก็จะแมทกันพอดีนะคะ
วัตถุประสงค์ของโครงการที่เราจะทำใน ในโครงการนี้ก็คือเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมให้เด็กได้ รักหวงแหนในวัฒนธรรมของตนเองแล้วก็ให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ให้เขาได้ไป ทราบกับ ปราชญ์ในท้องถิ่นซึ่งมีคนเก่าแก่ที่เขาจะต้องได้ศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมภูไทยแท้ๆในชุมชนของเขาด้วยค่ะซึ่งเราดำเนินการโครงการกลุ่มนั้นจะให้ทุกโรงเรียนที่มีอยู่ในโครงการกลุ่มนี้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการอบรมเชิงปฏิบัติการทั้งเด็กทั้งครูก็จะได้มาร่วมกันทำโครงการนี้เช่นกิจกรรม เกี่ยวกับดนตรีพื้นเมือง ฟ้อนภูไทยแล้วแล้วก็พวกลำภูไทยการจักสานพวกอาชีพพวกนี้กิจกรรมหลายๆอย่างพวกนี้ทั้งครูและนักเรียนก็จะได้มา อบรมแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันความยั่งยืนของโครงการนี้ก็ จะทำเป็นหลักสูตรนะคะหลักสูตรท้องถิ่นซึ่ง ในการอบรมเชิงปฏิบัติการนั้นเราจะต้องครูจะต้องทำหลักสูตรท้องถิ่นแล้วก็ไปสอนให้ เด็กในโรงเรียนด้วยเพื่อความยั่งยืนและเด็กรุ่นรุ่นต่อไปก็จะได้ศึกษากันต่อๆไปเรื่อยๆ
เราชอบแนวคิดของสสคที่ว่าใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อย แต่จะปฏิรูปการศึกษา นะครับ มีแนวคิดของสามเหลี่ยมขยื่นภูเขา มีแนวคิดของการเรียนรู้ที่ไม่แบ่งแยกนะครับ ไม่แบ่งแยกชีวิตออกจากความรู้ เราก็เคยเลยนึกว่าน่าจะลองทำหลักสูตร น่าจะลองคิดนวัตกรรมกับทางสสคดูบ้าง
นวัตกรรมเนี้ยค่ะอาจารย์ที่เกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยมันมีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาผู้เรียนได้จริง อะไรบ้างคะ
ครับโครงการนี้นะครับ นวัตกรรมของเราก็คือ หลักสูตรนะครับ เราก็ทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาแบบบูรณาการ การทำงานเนี่ยนะครับก็ ขั้นวิเคราะห์อะไรต่างๆ ก็จะมีท่านผู้อำนวยการนะครับ ต้องไปชี้แจงคณะครูนะครับ ตัวผู้รับผิดชอบการผมเองก็ต้องไปชี้แจงให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในการประชุมต่างๆ การที่เราชี้แจงผู้ปกครองเนี่ยนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการอย่างหนึ่งนะครับ
ความร่วมมือร่วมใจจาก องค์กร ของท้องถิ่น ของชุมชน ของคณะครู แล้วก็ผู้รับผิดชอบโครงการต้องติดตามงานตรงไหนตรงไหนให้ได้ สร้างความตระหนักให้กับเด็กและชุมชน
เราจะมองงบประมาณในเรื่องของทุนทางสังคม ทรัพย์สินทางปัญญา แม้กระทั่งทุนทางเรื่องของเครือข่ายเรื่องของจิตใจ ถ้าเรามีใจกับเครือข่ายเราไปช่วยเราแบ่งปันกันเนี่ย เขาไม่ทิ้งเราหรอกครับ
นอกเหนือจากการที่เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในแนวความคิดของผู้ปฏิบัติ ความริเริ่มของคนที่อยู่หน้างาน คนที่เจอลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทุกวันแล้วนะครับ เราก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของการ ทำงานเป็นเครือข่าย เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยตัวเราเองโครงการเดียวนะครับ จบก็จบโครงการเดียว สิ่งที่เราจะได้เนี่ย ก็เท่าทุนเป็นอย่างมาก แต่ว่าในรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เอ๊ะ ถ้าได้เจอกันระหว่างทางนะครับ ถ้าได้เจอกันกลางทาง เอ๊ะ คนนั้นทำอย่างนั้นทำไปแล้วสามเดือนมาเล่ากันนะครับ คนนั้นทำไปอย่างนั้น คนนี้ทำไปอย่างนี้ ถือว่าทำโครงการโครงการเดียวนี่แหละ แต่ว่าจะได้ความรู้จากอีกสิบโครงการ ยี่สิบ โครงการที่อยู่ในเครือข่าย อยู่ใน พื้นที่ของเรานะครับ
เราให้ธีมสามธีมใช่ไหมคะ จะเป็นเรื่องของทักษะการคิด ทักษะชีวิต แล้วก็การบริหารจัดการ ทักษะชีวิตมากที่สุด ซึ่งดิฉันดีใจมากๆเลย เพราะว่านักเรียนมัธยมเนี่ย ถ้าไม่มีทักษะชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่รอดนะคะ แล้วก็ที่สองก็จะเป็นทักษะการคิด ส่วนการบริหารจัดการก็จะน้อยไปสักนิดนึง เราอาจจะไม่ถนัดกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรงั้นก็ดีใจว่าคุณครูทั้งหลายทุ่มไปที่เรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดของเด็กๆนะคะ